สวัสดีค่ะเด็ก
ๆ วันนี้นะคะ ทีเชอร์อี้นะคะ K2 Panda ค่ะ
ๆ ทีเชอร์แยมนะคะ K2 Koala ค่ะ
วันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาทบทวนวิชาภาษาไทยกันค่ะ ใช่ไหมคะทีเชอร์แยม
ใช่ค่ะ ทีเชอร์อี้ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปทบทวนภาษาไทยกันนะคะ วันนี้นะคะทีเชอร์แยมและทีเชอร์อี้จะพาเด็กๆ ไปร้องเพลงและทำท่าทางประกอบเพลงกันก่อนค่ะ เด็กๆลุกขึ้นนะคะ ลุกขึ้นแล้วก็เต้นไปพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ
One two three
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ ลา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 เป็นไงคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ
เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนกันนะคะ เด็กๆ ได้ลุกเต้นไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะเข้าบทเรียนกันใช่ไหมคะทีเชอร์แยม
ใช่แล้วค่ะ ทีเชอร์คะเด็กๆ ทีเชอร์แยมและทีเชอร์อี้จะพาเด็กๆ มาอ่านทบทวนในหนังสืออ่านได้คิดเป็น ในหน้า 3 และหน้า 4 ค่ะ เราจะมาอ่านทบทวนพยัญชนะกอไก่ ถึงคอระฆังค่ะเด็กๆ
เด็กๆ คะกอไก่เนี่ยจะมีคำอะไรบ้างนะ อ่านตาม teacher เลยนะคะกอไก่ กบ กุ้ง ขอไข่ แขน ขา ขอขวดณปัจจุบันนี้นะคะ เราจะไม่ค่อยได้ใช้ขอขวดแล้วค่ะ เราจะมาใช้เป็นขอไข่แทนกันแล้วนะคะ เด็กๆ
ใช่ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูในหน้าที่ 4 กันเลยนะคะ เป็นพยัญชนะคอควาย ครู คะน้า คอคน เด็กๆ คะ คอคนในปัจจุบันนี้เราก็เลิกใช้แล้วเหมือนกันค่ะ เราจะใช้เป็นตัวคอควายแทนกันนะคะเด็กๆ แล้วตัวพยัญชนะสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือ คอระฆังค่ะ เมฆของ
แล้วค่ะเด็กๆ คะเราก็จะมาทบทวนการอ่านพยัญชนะไทยตั้งแต่กอไก่ถึงคอระฆังกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นให้เด็กๆทำใบงานที่ teacher แจกไปค่ะ ก็จะเป็นตัวพยัญชนะไทยให้เด็กๆ ลากเส้นตามจุดปะ แล้วโยงเส้นเข้าหารูปภาพพยัญชนะไทยให้ได้อย่างถูกต้องค่ะ และอะไรนะคะ teacher แยม
แล้วเด็กๆนะคะ อย่าลืมระบายสีให้สวยๆด้วยนะคะเด็กๆ ทีเชอร์แยมและทีเชอร์อี้เราจะมีคะแนนให้เด็กๆ
teacher ก็จะให้ดาวไปด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ งั้นเราจบคลิปนี้กันเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า ทีเชอร์อี้กับ ทีเชอร์แยมจะมาสอนต่อเนื่องให้เด็กๆได้ฟัง และการอ่านได้อย่างถูกต้องนะคะ งั้นเราจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ